ครับสำหรับรถตู้ Toyota Commuter รุ่นใหม่รุ่นหน้ายาวตัวนี้นะครับ ก็แนะนำเป็นแบตตัวนี้ของ YUASA MF LN3 หรือ DIN เจ็ดสิบห้า นะครับ อันนี้เนี่ย cca ค่อนข้างสูงนะครับ มาดูกัน cca วัดจริงเนี่ย ของรุ่นนี้นะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้เป็นแบต maintenance free อันนี้วัดค่า cca ได้ประมาณ แปดร้อย ขึ้นเลยนะครับ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ แปดร้อย กว่า cca นะครับตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับรถตู้ อันนี้แบตจะอยู่ด้านข้างแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่ใต้เบาะเพราะต้องถอดฝาครอบออกก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบตลูกเดิมที่ติดรถมาเป็นของ เอฟ บี นะครับ เป็นกึ่งแห้งเหมือนกันตัวนี้เราถอดออกนะครับ ตอนนี้ใส่แบตลูกใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เป็น YUASA นะครับ จากนั้นก็ปิดฝาครอบ อันนี้จะขันน็อตหลายตัวหน่อยนะครับสำหรับรถตู้รุ่นนี้เนี่ยใส่น็อตหลายตัวอยู่นะครับ อันนี้ช่างกำลังการใส่ อันนี้เป็นแบตลูกเดิมนะครับ เป็น เอฟ บี นะครับ ติดรถมาตัวนี้ อ่า แอมจะน้อยกว่า YUASA นะครับ ที่ใส่ไว้แอมจะเยอะกว่านะครับ cca ค่อนข้างสูงประมาณ แปดร้อย กว่า cca ก็ขันน็อตให้แน่นทุกตัวนะครับ ตัวนี้ ใส่คิ้วนะครับ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปวัดไดชาร์จของรถคันนี้กันนะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัววัดโวลต์ปกติในการวัดโวลต์ไดชาร์จนะครับ ตัวนี้ แดงคีบบวกแล้วก็ดำคีบลบ โวลต์จะอ่านโวลต์ของไดชาร์จ อันนี้โวลต์อยู่ประมาณ สิบสามจุดสาม โวลต์ ถือว่าไดชาร์จปกตินะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตรถคันนี้นะครับ